สวัสดีค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
กำลังเฮ็ดหยังกันคะนี่
เตรียมเครื่องเตรียมหั่น
บรรยากาศเนาะตอนตีสี่ครึ่งนะคะ มีไผแหน่บ่ได้นอนคะ สองเสี่ยวพี่น้อง บ่ได้นอนเลยค่ะ หนูก็ไปลี้นอน โอ้ บ่ได้ลี้นอนเนาะ ตั้งนอนอีหลีนี่แหละ แต่ก็บ่ทันได้หลับดอกพี่น้องเอ้ย แบบซึมๆหั้นนะ
กำลัง
เออกำลัง
กำลังตาหวานช่วง ไปเอายังไม่เห็นอีก
กำลังตาหวาน
ยังพักยังบัดนี้
กำลังตาหวานเพราะว่า
ปานยังไงเอมี่
ให้
เฮ็ดยังบัดนี้ อันนี้แล้วนะ ยังยังไง
อันนั้นเลยบ่เรา
ใส่ใส่
ได้อยู่หมอข้าวนี่ก็ต้มได้
พวกหั่นหอมพวกนั่นแหละ
หั่นบ่อันอัน
บ่ได้แม่
หั่นพริก
บ่มีข้าวใช่บ่
หัวหอมบ่นี่หอม
อันนี้กำลังตำ
กำลังตำลาบปลาพี่น้อง ยังเปื่อยสิได้
เนื้อปลากรายนั่นเองนะคะ ปลากรายเนาะ หรือว่าบ้านเราเอิ้นปลาตองพี่น้องเอ้ย
ปลาตองกลางปลาตอง
มันเท่ากับปลาตอง
ปลาตองเนื้อ
แค่นถั่วได้บัดนี้ ฮะ แค่นถั่ว แค่ถั่ว
เฮ้ยแก้วแก้วแก้ว
โลละแค่หมักแตงนี่
ไอ้พวกเอ่อ
เอาบ่ได้
เดี๋ยวแต่เรา
เออ
เสริมเนี่ยเด็ดเด็ดเด็ดเห็นบ่เนี่ยซ้ำใส่ลาบ
ว่านั่นน่ะล่างอะไรเลยหอมบ่ได้ซอยบ่
อ๋อมันบ่ได้ซอย
หอมอันนี้เฮาได้ซะซอยบ่หั่นแล้วได้
หั่นเลย
สิใส่หยัง
มันสิหั่นซอยมา
สิสิใส่หยังได้ตัวนี้นะ
หั่นหอมป้อม ใส่ยามมัน นี่ก็ช่วยเขา
แต่อยากของมันเนาะ
ทั้งนอกนะลวกผักพี่น้องเอ้ย
อันนั้นเรา เครื่องไม้นั่นเรากับผู้แก่เรา
อิหยังแม่
แก่
แจ่วบ่ โอ้ โดยๆ เดี๋ยวลูกไปเอาให้ ช่วยเขา
เปิดอยู่บ้าน นกแต่ก็มาปิ้นพ่อเขา
โอ้ย อีนายนี่ก็ยังหาเกิบอยู่ เกิบก็หลงไปหลงมาเจ้าของหลงดอก บ่แม่นผู้อื่นหลงดอก
ข้าวเบิดสองหม้อ
มึงคือมาเด้อแท้เบิ่งแน่นเขาเห็ดสิแล้วเบิ่งโอ้ยกี่โมงยังไม่ทันติ
นี่มันจักโมงแล้วคะ มันสิห้าโมงแล้วค่ะ
มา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 
โอ๊ย สี่โมงว่าซั้น มันห้าโมงแล้วเด้อค่ะ
ไปเอื้อย คุณไปทู
ไปไส ถูละอันละนะ
อืมอ่าวันทูวันคืนลงไปตายสิอย่าง
จะย้านอิหยัง
อืมเขียนทางบุ่งบุ่งโอ้มันเป็นนั่นลวกอันอันโค
โอ้ย ลวกผักพี่น้องเอ้ย จักนึ่งข้าวหัวที่เท่าใดพี่น้องเอ้ยจำบ่ได้
จัก หกขวดแล้ว
หกขวดแล้ว อันนี้ก็สิเป็นอ่า เนื้อหมูเนื้อไก่เนาะสิมาเฮ็ดน้ำตกแล้วก็ลาบ
จะอุ่นก็ได้ยัง
หมูน้ำตกกับลาบ
นี่เด้
ลาบไก่ลาบหมู
โอ้ โอเคมันยังมีงานออกเลยพี่น้อง
สิลงไปถูร้านซะก่อนพี่น้องเอ้ยออกมานอก ถูร้านแล้วสิเอาสาดหยังไปปูเพื่อแล้วเพื่อหยังเนาะ อื้อ จักเตรียมอิหยังแหน่ทางลุ่มก็ได้บ่จักพี่น้อง ครั้งแรกเลยขึ้นเรือน เคยบวชอยู่หั้นแต่ละบ่อนก็เฮ็ดบ่คือกันหั้นนะ อื้อ จักสิเฮ็ดแนวใด ย่างก็อยากหลับยายเอ้ย
เด็กๆเอาหน้าไปล้างน้ำอยู่ตัวนี้
<laughs> ย่างอยู่ก็อยากหลับ
เอางางา
โอ้ย บ่เข้าไปเธอเฮ็ดอันนี้บ่เหรอ
อืมสบายดีพี่น้อง
นั่นแหละมานำหลังเอาว่า
ยัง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 มีวิตาเฮาได้เรื่อย
แม่นแม่นแม่น
ยัง เรื่องสิมาน้ำลังอยู่
เฮ็ดหยังยายน่ะ
เรียนสาคูค่ะ
อ๋อ ต้มสาคูเฮ็ดหวาน เอาขึ้นมาแต่ถูร้าน ทำความสะอาดร้าน สิเอาสาดเอาหยังไปปูอยู่ลุ่มพี่น้อง
อ่า
ป๊าดอีแม่
โดยอร่อยอันมะพร้าวสิต้มตอนนั้นในขางหัวนะแม่ชันเมื่อนั้นมีน้ำเมื่อกี่ห่วย
กำลังปอกอยู่แม่
บอกเออเขาบอกแล้ว
โดย
ผักหอมนะหั่นเพื่อลาบเป็ดลาบไก่ลาบหมู
อืมหั่นมันจะกระซ้ำ
อย่าหั่นเบิดหั่นได้
ลาบปลายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
ผักกระตองตัวเดียวพี่น้อง
ลาบปลาลาบหมูลาบไก่ยังไม่
อืมมีหลายลาบได้
เมนูลาบ
โดย
มีแต่ลาบเท่านั้นสิมีโชคมีลาภ
อืม บ่มีแกงบ่
ต้มก็มีแม่
มีต้มกับลาบ
แม่น
เบิ่งไปปลุกพ่อใหญ่ตื่นทำมาหากินก่อน เขาสิเข้าห้อง
อืม
หั่นหอมพี่น้อง
ใส่ฟองให้มันหอมก่อน
แม่นใส่คอมันเลย
เอาหอมบวก
ต้มไข่สิบเอ็ดฟอง หมูอันนี้
ปลาหมึก
ลวกปลาหมึกพี่น้อง
ไป
ใส่เรื่องนี้
หั่นหน่อยบ่มูน
อันนี้ก็จะเป็นหม้อแกงเฮาเนาะ นี่ก็คือ น้ำ น้ำตาลกับกะทิ
เคียงตัวมีตีนอยู่
แล้วก็มีอ่ากุ้งเนาะกับข้าว อันนี้ก็ย่างหมูที่เฮ็ด หมูน้ำตกนะคะ เอาข้าวนำ หนึ่งหัวจุดท้ายบ่ หนึ่งหัวจุดท้ายบ่
ยังอยู่ถังหนึ่ง ผักคอยหนึ่งไป
โดย
เพราะว่ามันลายเลย
ตั้งกล้องไว้พี่น้อง อันบันตั้งใส่กระพาติบขาวพี่น้องเอ้ย ติบขาวสร้าง สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยกำลังสีเห็ดต้นเนาะกำลังสี ส่วนบรรยากาศอันนี้ก็เป็น ลาบพี่น้องกำลังลาบ น่าอยู่ น่าอยู่ทางนี้เนาะ
ปลาจบ
ปลาตัวเดียวได้
อันทุงใส่พี่น้องใส่ทุงใส่แล้วสิ เม็ดใส่ต้นเนาะ
ผู้ชายก็ตื่นได้เลย
อันนั้น เอาข้าวจีไปด้วยสภามือนี่ จีใหม่ๆเลยเป้ผ้าถูกขาวดำ แล้วขาวแดงแต่นั่นก็จะบนสีแก้เป็นสีสูงนั่นเลย หาจีใหม่ๆแล้วมา
เอากระทงมันสะพน
บอกว่ามีกระโทงครับเอาเอาอากาศเลยจ้ะ
เอออันกาบ
อากาศนะครับ
เสียบ
เพราะว่าแต่ว่าเราใส่ชีพแล้ว
เตรียมอาหารมาตื่นมา
จะโหรสชาติเดี๋ยวว่าอะไรกินยัง
เอาเงินใส่พี่น้องใส่สีเน็ต
รสชาติมันจะใบขยี้ใบ ถามว่ามาลูกๆเด้อว่าบ่ทำมาหากินบ่วะ
อย่างอย่างเดียว
บ่เฒ่า
ลูกไข่และ
ลูกแล้ว
ก้อยก้อยเขาแจ้
ก้อยกับแจ้อีก
ก้อยเขาแจ้
แต่ของยังบ่ว่าถ่ายคลิปให้อยู่เดียวนี่นะ
เออมือกล้อง
บ่ได้ยังบ่ได้ยังทำมาหากินเลย
งานยุ่งกินสุพนกับใส่เลขสองโลด
นอนแข่งกันกับร้านบ่อย
ร้านตื่นเนี่ยได้ร้านตื่นสองแล้ว บางครั้งก็อีกร้อยนะตื่น
ลุงยังบ่ลุกอยู่
เปิดไพ่กันพระนอนเสื้อนี่ทีนะ เบิร์ดสี่
เออ
เขาไม่เหลือตาเลย
เอามาหมดเลย
เออจะเอาเงินมาใส่น้ำพี่น้องสองใบ
ย่อโอ้ยมีใส่น้ำ
ต้องมีคนลงมา
อืม
คนอีกคนไปด้วย
นี่
ใส่หอมใส่อีก
อันนั้น
พี่น้องไว้เบิ่งมุมนี้เอาเด้อจ้า
ยอดกล้วยยอดอ้อย มีใหญ่ที่ลงมาบ่
บ่เลยในน้องมีเลย
มีบ่เออ
อ่ะไปช่วยที่ร้านเจ๊จะน้องก็จะไปเอา
มาแล้วมาแล้ว
ห้องสุดก่อนนี่เฮาก็ไปเอา
อืม
โดดเอามาบดสองทางเลยบัดนี้
อืม
สุดนี้ทางไปก่อนว่ะ
อืมแม่น
รอบย่อเลยแยกทางกันไปเอา เออปลาดำนะเนาะ
ออกมาจะได้พักนี่บ่
จังหวะ
ออกมาจะได้พักบัว
สามสาวยาวอยู่ ตอนสาวหัวหยอง
ลาบเนี่ยเราตักใส่กระซามเด้อ
หัวบ่
เออเพราะว่าเทลงเบิดแล้วแต่ว่า
เอาไป
สิขัวไป
หัวนั่นเนาะ
เออ
สิใส่โคก
เอออยากใส่โคกบ่
เอ๊ะขบตัวนี้
นะโคกเสียนน่ะได้บ่บ่แต่ใส่บ่โคกเสียน
โคกนะมันตำมาได้ตำแบบเฮาสิตำกระเทียมตำพริกนะมันเปลิ้นเปลิ้น
มัน
มันมันก้นมันจกโลกได้
โคกเทียมโคก
ก้นมันเป็นแบน
ไปทางใหม่แล้วนะ
มันกุกเปิ้มันบ่จะบอกคืออันนี้เนาะ
สร้างเป็นเลย
เนี่ยสิใส่นี่
แต่ตัวนี้
จะได้จักหัวแล้วพี่จะใส่ที่ขวาใหญ่
ต้นให้มาถ่ายคลิปให้แน่เลยโทรศัพท์ก็อยู่พุ่นได้ก่อนเจออยู่เดียวเลยนะ
มาพอเงินแล้ว
เอาเครื่องนี่มาเครื่องนั้นยังสากแบตอยู่
มีเศษน้ำตกแล้วก็มี
เครื่อง
โตละมีขนมออกมาเลยนะ
สองที่
เอามาแล้ว
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
โอ้ยแสบตาแล้วเกินจ้า
กูชอบยังแสบเนาะ
ผู้ซอยเดี๋ยวมาปันได้ผู้บ่ซอยแม่จีหาย
กูชอบมันจนแสบตรวจว่า
กลิ่นมันไปหมด
กินมันอายมัน
ใส่กระมังสี ใส่จานเตะ โอ้ยนี่มันเต็มอะไร
จังหวะ
ถูกแล้วถูกแล้วของเราละ
ลูกก็ทำงานทำงานวะ หัว ผ่านมันบ่
ฟันอยู่
ให้ตุ้มตัด
โทรศัพท์ก็อยู่น้ำเพิ่นได้ก่อนสิว่า สากแบตอยู่ในหันแหละ สิบ่เห็นว่าโทรศัพท์อยู่พุ่น
เตานะสามบ่อนเลยพี่น้องเลย เราใส่เกียร์เพาะ
บ่ทัน
บ้านยังบ่ทัน ที่เพิ่นพากันลูกจังโมงบ่
หมู หมูไก่มันก็ลาบ
ลุกไปสี่โมงสามโมง
ยาดาวไปทางใดล่ะ
สามโมง
สามโมง
สามโมงบ่
สามโมง
แม่
ยังมาให้นอนค่ะ
ตอนนี้
อ้าวนะ
<laughs> มันบ่จักยามลุกจ้ะ
กูเมื่อมาตอนตีสอง เสียงคนยังเงียบอยู่
อืม
กันนอนไปอีก
นอนอีกเขาลุก
หูเมื่อแล้วเสียงบ่ค้ำหายนะ
เขาลุกตีสามเขานะ ลุกตีสามมาเหี่ยว
ลงไปนอนอีก
เขาอีกตอนนี้
บ่ขนาดคอยตั้งนาฬิกาปลุกคอยยังบ่เมื่อแล้ว
เอ้ยแล้วหนึ่งเขาช่องหัวยังโอ้ยก็ฝ่ายไปนอนเด้อ
สลบสไลด์
เนียนบ่ได้นี่ล่ะ ได้ยินเสียงจากผู้นอนต่อแล้วเนียนบ่
เนี่ยเจ้าไปเจ้าไปเปิดไฟอันนั้นเฮาก็ได้ยินผู้เมือง
โอ้ยสี่คนเขาไปเปิดไฟเขาเจ้ายังก้มผมก้มหัวเซ้ยแต่ว่าเฮ็ดสน
นอนต่อ ความหัว ไว้เฉย
แล้วนุ่งกับไปซ่อมันก็ยังคิดว่าจะขีดเอานอนคนต่อต่อชัว
เอาเอาอีก เอาอีกก่อนจักบาทวะ
บ่ได้นอนซ้ำเขาบอกกันแล้วก็จบ
โอ้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอยู่ในหันจิกหัวต่ออีก เอาเอาโทรศัพท์มาหากินดูนี่
ทำงานเลย
นี่ลาดจนเต็มโคกเลย เบิดไปไล่สดแล้วได้เลย
โลกไล่เบอร์
ยังแต่โค้งเรา ไปถ่ายจนนะเรา ตัวนี้ก็ไปถ่ายให้กันไปโค้งไหว ถ่ายกันเยอะมาก
ลากหนาบ่รอดมา
ส่งไปลงเองที่ยังไง
มาครบบ่ได้
มาตามนี้มานี่
มาหากินบ่นอนแขกโลกแขกหลัง
แข่งบ่บ่เกิด